ฮัลโหล วันนี้ป๊อปก็มีอาหารเสริมตัวเด็ดมาแนะนำกันค่ะ ก็คือ LEGANO คอลลาเจนกล่องม่วงตัวนี้เลย เป็นคอลลาเจนไตรแปปไทด์จากปลาแซลมอนแท้ 100% ช่วยเสริมสร้างเนื้อเยื่อต่างๆ โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมก็ช่วยลดอาการปวดข้อเข่าได้ค่ะ ตัวนี้ส่วนผสมของเขาอัดแน่นมากค่ะ มีคอลลาเจนมากถึง 10,000 มิลลิกรัม มีส่วนผสมของวิตามิน C วิตามิน E L-Glutathione และ Coenzyme Q10 ช่วยบำรุงผิวให้ผิวขาวกระจ่างใสเนียนนุ่มชุ่มชื้น และยังช่วยลดเลือนริ้วรอยก่อนวัยด้วยค่ะ มีส่วนผสมของผลไม้หลากชนิดทำให้รสชาติหอมอร่อยกลมกล่อมดื่มง่าย ไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ ที่สำคัญไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลด้วยนะคะ ใครกลัวอ้วนหรือใครเป็นโรคเบาหวานสามารถทานได้ค่ะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจสั่งซื้อสินค้า LEGANO คอลลาเจนนะคะ ไปหาซื้อกันได้เลยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ แนะนำค่ะว่ารสชาติหอมอร่อยกลมกล่อม แล้วก็เห็นผลลัพธ์ได้ดีแน่นอนค่ะ confirm เลย